สวัสดีค่ะ วันนี้มีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ไฟโตวี่ ดีท็อกซ์ มาเล่าให้ฟัง คือโดยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ขับถ่ายยากมากอะค่ะ คือระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดี เนื่องจากเราพักผ่อนน้อย ทำให้เราการเผาผลาญในร่างกายมันไม่ดีอะค่ะ พอได้มาลองตัวนี้ รู้สึกว่าการขับถ่ายของเราดีขึ้น ถ่ายง่ายขึ้น สบายท้อง คือที่ผ่านมาน่ะ เคยลองมาหลายตัวมากแล้ว อย่างตัวอื่นน่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกบิดท้องเวลาเราจะถ่ายท้องอะค่ะ ทำให้มันไม่ เรารู้สึกแบบไม่สบายตัวเลย พอได้มาลองตัวเนี้ย เรารู้สึกว่า อืม การใช้ชีวิตเราง่ายขึ้น ขับถ่ายดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือทานง่ายอะค่ะ รสชาติดีด้วย ทานแค่วันละหนึ่งซอง ผสมน้ำทานก่อนนอนนะคะ พอตื่นเช้ามาเราก็ถ่ายปกติ คือมันดีจริงๆอะค่ะ อยากให้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเนี่ย ลอง ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามี มีอยากขอคำแนะนำขอคำปรึกษาอะไรก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ